We got it
We got it ค่ะแพทนะคะ
เบลนะคะ ตอนแรกจะตอบ Hourglass แล้ว
ทายใจแบรนด์บิวตี้ EP นี้เนี่ยจะพิเศษหน่อยเพราะว่าจะชวนคุณแพทกับคุณเบลมาทายเครื่องสำอางวัยเรียน มาดูกันว่าวัยเรียนกับวัยรุ่นเนี่ยเขาใช้เครื่องสำอางแบรนด์เดียวกันไหมกติกาง่ายๆเนี่ยก็จะมีคำถามทั้งหมด 10 ข้อ แล้วก็จะให้เวลาการตอบคำถามเนี่ยข้อละ 3 วินาที ถ้าตอบเหมือนกันมากกว่า 5 ข้อก็คือรับรางวัลไปได้เลย คิดว่าจะทายใจตรงกันไหม
คิดว่าตรง
ตรงแน่นอนค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
โอเค เลิศเลิศเลิศมาที่งานผิวค่ะ 1 2 3
Cushion Laneige ค่ะ
Laneige
ต่อมานะคะ ลิปสติกค่ะ 1 2 3
Dior ค่ะ
แป้งฝุ่น 1 2 3
NARS
NARS ของพี่ใช้เป็นยังไงหนูใช้เป็นแบบ
ใช่ ที่มันเป็นแป้งนางฟ้าที่เขาเรียกกันว่าแป้งนางฟ้าเอ้ย
อ๋อแต่ของหนูอะใช้เป็นแบบกลับกลมๆ
อ๋อ
เป็นแป้งฝุ่น
มาสคาร่า 1 2 3
Kiss Me Heroine
Canmake คือหนูเป็นคนแบบดัดขนตาไม่ค่อยเป็นใช่ไหมคะแต่ว่าพอปัดอันนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยจึง
ของเบลใช้เป็น Kiss Me Heroine ที่เหมือนแบบว่าตอนนี้ใช้เป็นสีน้ำตาลเพราะรู้สึกว่ามันธรรมชาติขึ้นใช่ค่ะ
บลัชออนแบบฝุ่นค่ะ 1 2 3
Romand
Dior
ของหนูใช้เป็นโทนแบบ cool tone ค่ะของ Romand หนูรู้สึกว่าสีมันทำให้หน้า bright ขึ้นแบบขึ้นกล้องขึ้นกล้อง
ก็คือถ้าแบบฝุ่นก็จะใช้ Dior สี Rosewood
อายแชโดว์ค่ะ 1 2 3
Charlotte Tilbury
Romand ค่ะ
คอนซีลเลอร์ค่ะ 1 2 3
NARS
Hourglass ค่ะ
ตอนแรกจะตอบ Hourglass แล้ว
คิดว่าข้อต่อไปอาจจะถูกก็ได้ เปล่านะ blush on แบบครีมค่ะ 1 2 3
Hourglass ค่ะ
Nagarse
blush on สีดำพี่เคยเห็นไหม
สีดำใช่ที่ตอนนี้กำลังฮิต
ที่แบบฮิต
ที่เขียนคิ้ว 1 2 3
Canmake ค่ะ
Coslup
มาที่ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายแล้ววัดใจสุดๆ ว่าจะได้ 5 คะแนนหรือ
เครียดละ
เครียด
เปล่า
เครียดละ
จริง
ข้อนี้ก็คือ ลิปบาล์ม 1 2 3
Dior ค่ะ
Dior ค่ะ
ใช้ทุกคืน คือส่วนใหญ่หนูจะใช้เป็น lip oil แต่มันก็จะแบบให้บำรุงเหมือน lip balm ใช่ไหมคะ หนูใช้เป็น lip oil แบบสี rosewood ที่เป็นแบบขวดเล็ก
อุ้ย Rosewood เหมือนกันใช่สีนี้คือแบบ the must ค่ะ
ๆนั่น
เดี๋ยวมาสรุปคะแนนกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือคุณแพทกับคุณเบลได้ไปทั้งหมด 5 คะแนนค่ะ รับรางวัลไปเลย แต่ว่ารางวัลในวันนี้จะเป็นกล่องสุ่ม เดี๋ยวจะมีลูกเล่นนิดนึงที่จะให้แบบว่าเลือกของรางวัลกันด้วย
เลข2ค่ะ
เก้าค่ะ
นี่ก็เป็นเบอร์ 2 ส่วนนี้เป็นเบอร์ 9 ค่ะ งั้นเดี๋ยวให้ฝากช่องทางการติดตามของตัวเองได้เลยค่ะ
TikTok นะคะ เดี๋ยวจะมีไปถ่ายแบบกับหลายๆแบรนด์นะคะ อยากให้ทุกคนรอติดตาม
ค่ะ IG ค่ะเบลโชสิตาค่ะ
WEGOTIT EP หน้านะคะ แขกรับเชิญจะเป็นใครแล้วก็ทายใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยก็ติดตามช่องทางของจีบันได้เลยค่ะ